สวัสดีครับแฟนๆ Garage Life Thailand วันนี้ในช่วง Automobilia เนี่ยจะพาทุกคนไปย้อนวัยไปหาของเล่นในอดีตกันสักหน่อยนะครับ เชื่อว่าหลายคนยังมีความประทับใจในวัยเด็กเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่และตัวละครในการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่ไม่น้อยอย่างแน่นอนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขาเคยฝากประโยคอมตะเอาไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะว่าความรู้ทำให้เรานั้นฉลาดขึ้น แต่มันจะเป็นสิ่งที่คงอยู่อย่างเดิมอย่างนั้น หากเราไม่นำความรู้นั้นไปใส่จินตนาการเพิ่มเติม และของเล่นต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เป็นการจุดประกายจากจินตนาการสู่ความเป็นจริงได้อย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วย
Monster kill. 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 Kill.
วันนี้ผมถึงได้พาทุกคนมาที่ Batcat Museum and Toys (Thailand) ครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ของเล่น เป็นแหล่งการเรียนรู้ และเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ และเยาวชน รวมถึงผู้ใหญ่อย่างเราๆด้วยนะครับ และสถานที่แห่งนี้ก็จะพาทุกคนย้อนอดีตไปกับของเล่นเก่าๆ ในความทรงจำที่มีเอาไว้มากถึง 60,000 ชิ้นด้วยกันนะครับ โดยมีการแบ่งโซนจัดแสดงออกเป็น 6 โซนนะครับ นั่นก็คือ Bat Barang Cafe ก็เป็นคาเฟ่ toy เท่ๆ ของคนรักซูเปอร์ฮีโร่นะครับ Bat Cave Toy นะครับก็เป็นการรวมสุดยอดของสะสมระดับโลกของแบทแมนเอาไว้ Marvel Comic Toy ครับ รวมของสะสมของเหล่า Avenger และผองเพื่อน Japan Collection Toy ของเล่นหลากหลายจากมังงะและอนิเมะที่หลายคนชื่นชอบ Movie Toy Collection ครับ ของเล่นของสะสมจากภาพยนตร์ที่ประทับใจ และ Super Robot and Super Sentai Collection หุ่นเหล็กและเหล่าขบวนการ 5 สีในตำนานนะครับ โดยทางผู้สร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ เขาได้สะสมของเล่นแบทแมนและซูเปอร์ฮีโร่จากอเมริกาทั้งทางฝั่งของ DC Comics แล้วก็ Marvel มาอย่างยาวนานนะครับ รวมทั้งกลุ่มของ Super Sentai และ Super Robot ที่เรียกว่าหุ่นยนต์ 5 สีเนี่ยซึ่งมีสะสมทุกขบวนการทั้งรุ่นเก่าจนถึงรุ่นล่าสุดเลยนะครับ พอเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตะลึงกันเลยทีเดียว เพราะว่าเขานำมาจัดแสดงแบบครบทุกรุ่นทุกตัวแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน ที่นี่นอกจากจะคุ้มค่าแล้วก็เพลิดเพลินกับของเล่นกว่า 60,000 ชิ้นกันแล้วนะครับ ยังจะได้รับความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆจากเจ้าของพิพิธภัณฑ์ ที่พร้อมต้อนรับทุกคนอย่างเป็นกันเองอีกด้วยสำหรับพิพิธภัณฑ์ Batcat Museum and Toys (Thailand) เนี่ยนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง 14 นะครับ ค่าเข้าชมเนี่ยถูกมากเลยครับ ผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก 50 บาท แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ผู้ใหญ่ 250 บาท เด็ก 100 บาท ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็น แต่ปิดวันจันทร์นะครับ ทุกวันจันทร์นี้เขาหยุดนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปดูรูปต่างๆ แล้วก็รายละเอียดต่างๆของ Batcat Museum and Toy ได้ที่ Facebook Batcat Museum and Toy Thailand ได้เช่นกันนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็เดินทางไปในช่วงวันหยุดแบบนี้ น่าจะเป็นการพาครอบครัวไปพักผ่อนได้อย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียวครับ <laughs> แหมต้องบอกว่าวันนี้ลั้นลาเหมือนย้อนวัยเลยเป็นเด็กๆเลยเพราะว่าของทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะที่ Batcat Museum and Toys Thailand แห่งนี้เนี่ยคือมันมีครบทุกอย่างที่แบบ โหสมัยเราเด็กๆเราได้เห็น character อะไรต่างๆพวกนี้โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนแบทแมนนะโหของทุกอย่างมากันแบบว่า เต็มอิ่มปลื้มปิ่มจริงๆนะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Batcat Museum and Toys Thailand นะครับที่เรามานำเสนอกันในวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษพิเศษของ Garage Life Thailand ที่ได้มาในงานเปิดตัวกันในวันนี้นะครับและเดี๋ยวแน่นอนนะฮะในครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องพามาซ้ำกันอีกรอบแน่นอนเพราะว่ายังมีรายละเอียดต่างๆที่เรายังไม่ได้พูดถึงอีกเยอะเลยล่ะครับเอาเป็นว่าก่อนที่จากกันไปนะฮะผมฝาก CarBuddy ไว้ด้วยแอปพลิเคชันสำหรับคนที่รักรถนะครับใครที่ต้องการหาอู่หาอุปกรณ์อะไรต่างๆคลิกมาที่แอปพลิเคชันของ CarBuddy รับรองว่ามีทุกอย่างที่ต้องการแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ Garage Life Thailand ในช่วงของ Automobilia เนี่ยต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ